เสียงสูงๆไม่รู้จะเป็นเหรียญไหม เป็นเหรียญครับท่านผู้ชม เจอเป้าหมายแล้วครับท่านผู้ชม เสียงชัดๆไม่รู้ฝาไหม เอ๊ะเหมือนจะเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า <laughs> เป็นฝาครับท่านผู้ชมขยะเต็มๆเลย ว่าอยู่ว่าทำไมมันปลิวได้ ค่า70กว่าครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยเจอนะค่านี้อะไรไม่รู้ ค่อยๆขุดครับกลัวเป็นของ ขึ้นมาแล้วครับ คืออะไรเนาะ ท่านผู้ชมเป็นแหวน ดูฮะ มีสลักข้างในด้วยครับ โอเค เจอเป้าหมายครับท่านผู้ชม ไม่รู้ขยะหรือเปล่านะ <laughs> ลุ้นไปด้วยกันครับ ถ้าเป็นทองก็เฮไปด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญ10 บาท โอเคครับ ท่านผู้ชมให้ดูอะไรนะครับนี่ ดู ท่านผู้ชม ชมกันใต้น้ำเลยฮะ โอเค ก็บรรยากาศนะครับสวยงามครับ ประเดิมแล้วครับวันนี้ หลุมนี้ค่อนข้างลึกครับ สุดเสียงเลย80 กว่า 90 กว่า ขึ้นมาแล้วครับ เป็นเหรียญ5ครับท่านผู้ชม ฮัลโหล นี่ฝรั่ง 5 บาท 5 บาท hello in YouTube you in YouTube yeah บ๊ายบาย เก็บก่อนนะครับ5 บาท เจอต่างหูครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นเงินนะฮะต่อ925นะฮะ <laughs> เจอฝรั่งด้วยนะฮะโอเค bye bye เจอเป็นแว่นตาแล้วครับ เป็นต่างหูครับท่านผู้ชม ดูความใสของน้ำทะเลครับท่านผู้ชมใสปิ๊งเลยฮะ ดู ใครจะมาเที่ยวภูเก็ตก็มาได้เลยนะครับ หลุมนี้ไอดี50กว่าๆนะฮะ50กว่าๆ เป็นเหรียญครับท่านผู้ชม เหรียญ2 บาท เรียกเลี่ยม ท่านผู้ชมเจอสร้อย ดูฮะ เป็นสร้อยสแตนเลสแม้ทำไมไม่เป็นทอง โอเคครับ เจอแว่นตาอีกแล้วท่านผู้ชมดูฮะ เป็นแว่นตาโอเค ขุดบนปี้สิ่งที่ได้ก็คือสิ่งนี้ครับ โอ้ยลูกโทรศัพท์ เจอเก็บหนีบผม ท่านผู้ชมวงนี้เป็นแหวนโอ้ท่านผู้ชมดูฮะ เป็นแหวนไม่รู้เงินไหมน่าจะเงินมั้ง หรืออลูมิเนียมก็ไม่แน่ใจฮะโอ้น่าเป็นทองมากเลย <laughs> โอเค เจอเป้าหมายครับ ค่ายนี้แปลกๆนะท่านผู้ชม อ๋อท่านผู้ชม เจอรถสปอร์ตครับ เรื่องออยเลย เฟอร์รารี่ <laughs> มอเตอร์ car <laughs> เด็กๆชอบนะฮะ ครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับท่านผู้ชมคนเยอะแยะเลยนะฮะ ลองดูบรรยากาศนะครับว่าน่าล่าสมบัติไหม นี่น้ำก็ใสนะฮะนี่ฮะ น้ำก็ใสคนก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะฮะ แต่เย็นสบายแล้วครับเพราะว่าลุยน้ำนะครับ เป้าหมายนี้ค่า ID 56ครับท่านผู้ชม เป็นของมีค่าหรือเปล่า โอ้ เป็นอลูมิเนียมครับ <laughs> ตอนนี้เดินมาถึงรถแล้วครับท่านผู้ชมได้อะไรไหม What?
Have you fire?
Fire. You want fire?
Give me please.
ฮะ
Give me please. I want smoke.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ล่าสมบัติ ตอนนี้เวลาบ่าย3 โมง 3:15แล้วครับตั้งแต่ 8-9 โมงเช้า ประมาณ 8:30 ฮะลง ก็เดี๋ยวไปดู ที่บ้านกันนะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรบ้าง นนนะครับทีมงานอีกคนกำลังเดินไปที่รถนะฮะ เป็น power bank ครับท่านผู้ชมแหมเรียกว่า iPhone โอเค ไปเตรียมตัวกลับบ้านกัน <laughs> เจอสาวมายืมไฟแช็กครับท่านผู้ชมยืมเสร็จไม่ว่าขโมยเข้ากระเป๋าอีก <laughs> ให้ยืมแล้วยังจะเอาอีกแม่เวรกรรม ถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ท่านผู้ชมอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม มันน่าจะเป็น ที่ปิดขนมอะไรสักอย่างแต่ว่าทำลายสวยมากเลยเป็นช้างนะฮะ <laughs> ต่างหู อันนี้เป็นต่างหูครับท่านผู้ชม
เพชร ได้แล้ว
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็แยกเสร็จแล้วนะฮะอันนั้นทิ้งไปเลยนี่เป็นเศษขยะที่เราเก็บขึ้นมาจากทะเลนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวเราทำการทิ้งนะฮะ เก็บทุกวันครับท่านผู้ชม นี่มีเล็บสวยๆด้วยไม่รู้เล็บใคร ดู ขนลุกยังไงไม่รู้แปลกๆส่วนของนะฮะนี่แว่นตา โอ้ แว่นตา อันนี้ตกนานครับท่านผู้ชมแว่นอันที่หนึ่ง แว่นอันที่สอง นี่ฮะท่านผู้ชมโอ้อันนี้ของดีแล้วเนี่ยพาด้าป่ะเนี่ยโอ้ แต่ว่าน่าจะตกนานครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะยี่ห้อนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหหนัก หนักอึ้งเลย แน่ซีลีนครับท่านผู้ชมอ๋อไม่ใช่ ไม่รู้ซีลีนหรืออะไรอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะฮะ อันสุดท้ายนี่เลเบนโอ้โหตัวนี้ใส่ดีมากเลยแต่ว่าตกนานไปหน่อยนะท่านผู้ชม อันนี้ผมคิดว่าแท้นะฮะแต่ว่ามันตกนานครับโอ้โหสรุปแล้ว เหมาสี่อันกี่บาทเหมาเลย เอากี่บาท
เสียน150ไปเลย
ฮะ สี่อันท่านผู้ชมเจ้าของเขาเอา150นะครับใครสนใจจะปิดทักมาได้อันนี้ไปอันหนึ่งก็ น่าจะโอเคอยู่นะ
เอาค่าเดิน
โอ้โห150หวานเจี๊ยบครับ รวมส่งไหมเนี่ยหรือว่าค่าส่ง 50 รวมส่งด้วยครับท่านผู้ชมอ้าวอันนี้ผมโพสต์ให้แล้ว
ส่งไปเลย
ใครชอบ ก็จัดไปเลยนะฮะบอกก่อนนะครับว่าของจมอยู่ในทรายนะครับท่านผู้ชมงดดราม่านะครับผมก็ขายราคาแบบเบาๆไปเลยนะฮะส่วนของนะฮะอันนี้ของเพื่อนนะฮะนี่ท่านผู้ชมโอ้โห ถ้าเป็นทองนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเงินนะโอ้ สีมันเป็นเงิน หนักหนักมากเลยซีดเลยเห็นอันนี้ นี่ต่างหูครับท่านผู้ชม ต่างหู ปลอมครับ <laughs> นี่ต่างหูเนี่ยอันเนี้ยสวยท่านผู้ชมอันนี้เงินนะฮะน่าจะเป็นเงิน มีตอกด้วยนะฮะนี่มีตอกเล็กๆตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องเอากล้องส่องพระส่องดูนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่สันนิษฐานว่าเป็นเงินนะฮะ
สันนิษฐานไว้ก่อนใช่ไหม
นี่อันนี้มีเพชรด้วยเพชรหลุดแล้วฮะสตังค์นี่ได้เดี๋ยวนับแป๊บหนึ่งนะฮะ นับแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้117
100 กว่าบาท
บาทนะครับกับเหรียญต่างประเทศนะฮะโอเคแล้วครับอันนี้ก็เป็นของเพื่อนนะฮะมาเดี๋ยวมาดูของผมมั่งครับ มาครับอันนี้
วัดดวงไหม
มาดูของผมครับท่านผู้ชม
วัดดวงไหมล่ะ
น่าจะเป็นเงินหรือเปล่าไม่รู้ สร้อยไม่รู้สเตนเลสได้สร้อยนี่ของผมนะครับโอ้โห
วัดดวงหรือเปล่า
ต่างหูท่านผู้ชม ต่างหูมุกครับ แหวนอันนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงละมั้งเนี่ยมันมี ถ้ามันไม่ใช่ทองนะฮะมันจะถูกไอ้ อะไรน้ำทะเลกัดนะฮะแล้วก็จะเป็นสนิมแบบนี้นะฮะ นี่ได้คิตตี้ ใจหายแวบเลยครับสีเหลือง อันนี้น่าจะเป็นเงินท่านผู้ชม นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเงินแน่นอนนิ่มนะฮะไม่รู้เขาทำเป็นอะไรต่างหูหรือไงไม่รู้ ตะกัว
900กว่าล้าน
ต่างหูครับปลอมครับท่านผู้ชมโอ้โหดอกไม้ ดอกไม้ริมทางปลอมครับ หัวใจกระดาษปลอมครับท่านผู้ชม แล้วก็ นี่วงนี้ท่านผู้ชม วงนี้อยู่ลึกมากเลยครับไม่รู้เป็นเบานะฮะ ไม่น่าจะใช่เงินหรอกมั้ง เดี๋ยวลองไปเช็คน้ำยาดูนะฮะผมมีน้ำยาเช็คเงินเช็คทองอยู่นะฮะใครอยากได้น้ำยาก็ทักมาสอบถามได้นะฮะ
เงิน925
อันนี้ แล้วก็มีต่างหูอันไอแหวนอันนี้แหวนอีกแล้วปลอมครับอันนี้เงินเหรอ
เงิน925
จริงเหรอ
นี่ไงเขามีกล้องมาแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นสร้อยเงินนะฮะดูฮะ สร้อยเงินน่าจะขาดครับเดี๋ยวลองไปดู สตางค์เดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่งนะฮะสตางค์ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ท่านผู้ชมนับแล้วนะครับโอ้โหเหรียญ462 บาทกับ สตางค์ต่างประเทศของประเทศอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมนี่นะฮะ สวยมากเลยฮะนี่ดู น่าจะเป็นประธานาธิบดีของเขานะฮะ โอ้โหได้เหรียญ400 กว่าบาท <laughs> ของก็ได้เยอะนะฮะท่านผู้ชม นี่มีอันนี้อีกอันหนึ่งชุบหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นชุบนะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมให้ดูแค่นี้พอนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็น 14K นะฮะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงนะฮะของการล่าสมบัตินะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถือว่า พอมีผลงานมาให้ FC ได้รับชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับใครอยากได้เครื่องตรวจจับโลหะนะครับไปล่าสมบัติแบบผมนะครับสามารถ แอดไลน์ที่ ID Line นะฮะ curt007 หรือจะโทรเบอร์ 0629721099 หรือจะคอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมทักข้อความไปนะฮะ แบบครบชุดนะครับ 3,500 บาทนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวเราถ้าเราเดินเป็นแล้วเราค่อยมาซื้อแพงๆตัว 4-5 หมื่นแบบที่ผมใช้ก็ได้นะฮะใหม่ๆไม่ต้องซื้อแพงนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยทองรออยู่นะครับมาล่าสมบัติ ด้วยกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการล่าสมบัตินะฮะแล้วก็ ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมจริงๆนี่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นของผมนะฮะ นี่แว่นท่านผู้ชม อันนี้นะโอ้ สวยสวยอันนี้หนึ่งนะฮะ อันที่สองครับ อันนี้น่าจะเป็นแว่นสายตาครับท่านผู้ชม อันที่สอง อันที่สามครับท่านผู้ชม อันที่สาม อันนี้น่าจะเป็นของยี่ห้ออีกแล้ว อันนี้ดีมากเลย อันที่สี่นี่ทรงเลแบนทรงสีใหญ่ อันที่สี่ นี่นะฮะ แล้วก็อันที่ห้า อันนี้เลนดีฮะรู้เลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่อันเนี้ยไปเห็นไหมฮะเลนดี โอ้โห เวรกรรม อันนี้เป็นแว่นสายตาครับท่านผู้ชม ว่าทำไมเลนดีจัง อันนี้แว่นสายตานะฮะ อันสุดท้ายอันที่หกครับ เลแบน โอ้โห เลแบน อันนี้น่าจะแท้ครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ แต่ว่าก็มีตำหนินิดนึงนะฮะเดี๋ยวโดนที่ตักทรายแล้วมั้งเนี่ยฮะ นี่ตรงมุมก็มี ยิงเลเซอร์หรืออะไรก็ไว้ไม่รู้นะฮะ นี่นะฮะ คร่าวๆก็ยังไม่ได้ล้างนะครับท่านผู้ชมจมทรายนะฮะ ก็ ใส่ขำๆใส่กันแดดได้นะฮะ เปอร์เซ็นต์แท้ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าผมไม่ได้ขายในราคาของแท้นะครับท่านผู้ชม เพราะผมดูไม่เป็นนะฮะ ดังนั้นเวลาผมขายผมก็ขายอัน100 200 300 500 1,000แล้วแต่ว่าผมดูสภาพมันประมาณไหน ผมก็กะกะเอานะฮะ ดังนั้นเรื่องราคานะฮะ ถ้าผมลงราคาแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วมองดูว่า มันได้สำหรับเรานะฮะ ก็แคปรูปแล้วก็ทักข้อความมาได้นะฮะ แต่ถ้าจะซื้อแล้วให้ผมการันตีนะฮะ ผมไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะดูแว่นว่ามันแท้หรือไม่แท้นะฮะ บางทีเราดูแท้นะครับ แต่ผมขายไม่ได้ครับ อันหนึ่ง2,000 3,000อะไรแบบเนี้ย ก็นี่นะฮะ โอ้โห หลายอันมากเลย <laughs> ก็ สนใจอันไหนนะครับ สามารถแคปรูปนะครับ แคปรูปแล้วก็ทำตำหนิวงกลมมาได้นะครับ เดี๋ยวราคาหลักร้อยหมดเลยครับ ผมไม่ได้เอาแพงนะ อันละ200-300อะไรประมาณเนี้ยฮะ100 200 300ประมาณเนี้ยฮะ ก็ถ้าสนใจอันไหนนะฮะ ทักมาได้นะฮะ แว่นสายตานี่ก็ ท่านผู้ชมเนี่ย ผมเอาประมาณ250รวมส่งแค่นั้นนะฮะ ก็อยากได้อันไหนก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ